สวัสดีครับ ผมอั๋นจากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับ วันนี้เอาแบรนด์ Hardjeans ครับผ้า 16 ออนซ์ราคาตัวนี้ถูกมากนะฮะ590 บาท เอามารีวิวให้ลูกค้าดู ผ้า 16 ออนซ์นะครับ ตัวนี้ใส่ปั่นเฟดได้ นะครับ แบรนด์เป็นงานแบรนด์ Hardjeans ครับ งานที่พ่อค้าใส่รีวิวตัวนี้เป็นงาน L32 กระบอกเล็กนะครับ ปักลายนะฮะกระเป๋าหลังจะเป็นงานปักลายก้นครับตัวนี้ ทั้งสองข้างเลย นะครับ เอกลักษณ์ของทางแบรนด์เลยตัวนี้ ผ้าตัวนี้ 16 ออนซ์ครับ สีผ้าเป็นงานสี midnight เป็นงานทรงกระบอกเล็กนะครับ ตัวที่รีวิวตัวนี้พ่อค้าใส่เป็นงานกระบอกเล็ก L32 ทางแบรนด์ผลิตกระบอกเล็กกระบอกตรงนะครับ ผลิตเอวตั้งแต่ 28 ถึง 40 ครับตัวนี้ 28 ถึง 40 ราคาเริ่มต้น 590 บาท นะครับ ผ้า 16 ออนซ์สี midnight เป็นงาน นะครับ งานเย็บตัวนี้ลูกโซ่ทั้งตัวนะครับ เป็นงานผ้า 16 ออนซ์ริมแดง เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นงาน 16 ออนซ์ริมแดง ป้ายเป็นป้ายหนังแท้ นะครับ หนังวัวฟอกฝาดหนาอยู่ที่ 2 มิลสอดเข็มขัดด้านหลัง ตัวงานเย็บก็จะเดินได้ 3 เส้นนะครับเนี่ยฮะกระเป๋าหลังจะเป็นงานปักลาย นะครับ ตัวรีเวทตัวนี้นะครับจะเป็นงานทองเหลืองครับ นะครับ กระเป๋าเล็กจะเป็นงานซ่อนริม ตัวงานกระดุมครับ เป็นงาน ทองแดงรมดำครับทองเหลืองรมดำปั๊มแบรนด์ครับ นะครับ งานเย็บงานโพ้งสวยครับ ราคา 590 ก็จริงแต่ว่างานเย็บ ปกตินะครับ งานจะเดินลูกโซ่ทั้งตัวนะครับ งานจะเดินลูกโซ่ทั้งตัวนี้ นะครับผ้า 16 ออนซ์ครับใส่ปั่นเฟดได้สบายๆครับ นะกระเป๋านะครับสกรีนของทางแบรนด์ กระเป๋าสกรีนของทางแบรนด์ครับ ตัวนี้เป็นงาน 16 ออนซ์ริมแดงนะครับ เป็นงาน 16 ออนซ์ริมแดง นะครับ มีกระบอกเล็กกระบอกตรงให้ลูกค้าเลือก เนี่ยครับ กระบอกเล็กและกระบอกตรงเป็นงานริมแดงครับเย็บลูกโซ่แบบนี้ แล้วก็งานเย็บขาด้านใน นะครับ ราคาเริ่มต้น 590 บาท ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลย เฟดได้นะครับผ้า 16 ออนซ์ ทรงกระบอกเล็กและกระบอกตรงครับ ตัวที่พ่อค้าใส่อย่าลืมนะครับ เป็นงานทรงกระบอกเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นงานกระบอกเล็ก ผ้า 16 ออนซ์ครับ L32 ตัวที่รีวิวอยู่ ถ้าสนใจนะครับ กดสั่งซื้อในตะกร้าได้ครับ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันในไลฟ์ครับ สวัสดีครับ